นางไม้ โดยวสันต์ปัญจมี ตอนที่สี่ ไม่ไม่มีทางอย่าฝืนเลยดีกว่า น้ำเสียงเยือกเย็นตอบมามันเจือไปด้วยความกังวลใจเร้นลึก แม้จะดื่มยากเย็นจากกลิ่นอันฉุนกึกหญิงสาวมีอาการจะขย้อนออกมาหลายทีจนต้องเอาฝ่ามือปิดปากไว้เพียงอึดใจเดียวความร้อนจากกระเพาะอาหารได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อกับพี่ชายชอบพกของพวกนี้ไปด้วยเวลาเข้าป่าผู้หญิงอย่างเธอชอบมองเป็นพวกขี้เมาในเมื่อของมันจำเป็นแต่เธอสาบานกับตัวเองจะไม่ขอเสพติดของพวกนี้ในเมื่อพ่อเสียไปแล้วจากโรคพิษสุราเรื้อรังส่วนพี่ชายมีปัญหาครอบครัวมาโดยตลอด ว้ายงูเขียว แรกที่จะกลัวอยู่บ้างแต่แข็งใจชักมีดโบวี่เงื้อขึ้นมาจะฟันไปที่งูตัวนั้นที่มันทำท่าจะเลื้อยขึ้นมาบนห้างแต่ยังช้ากว่าข้อมือของลุงพลที่คว้าหมับและส่ายหน้าแช่มช้าไม่ให้ทำมองให้ดีว่าเป็นงูเขียวหรือว่าเถาวัลย์ที่ใช้มัดห้างกับกิ่งไม้หากฟันขาดเราก็จะตกลงไปข้างล่าง หญิงสาวแม้จะเป็นลูกพรานแต่กำเนิดรู้สึกหนาวเย็นจับใจอีกครั้งเมื่อมองให้ดีก็เห็นเป็นเถาวัลย์อยู่เช่นนั้นหาได้เป็นงูเขียวที่อุปทานไปเองไม่ อาถรรพ์ป่าเล่นงานเธอเข้าแล้วสูงขนาดนี้หากตกลงไปไม่คอหักตายก็มีหวังกระดูกทิ่มเนื้อออกมา เหล้าขวดเดิมถูกนำมาดื่มอีกครั้งเพื่อขับไล่ความกลัว ขอบใจมากนะพรานถ้าลำพังฉันคนเดียวคงไม่รอดจากป่านี้แน่ๆเธอรู้สึกเหมือนตนเองยังอ่อนด้อยนักในเรื่องป่า ไม่เป็นไรครับผมก็เคยเจอเรื่องพันนี้มาก่อนได้ผู้ใหญ่คอยแนะนำตักเตือนจนภายหลังเอาตัวรอดได้และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะเตือนถ้าหากมีคนมาร้องเรียกอย่าได้ลงไปเป็นอันขาดเราจะลงจากห้างได้ก็ต่อเมื่อตะวันขึ้นเท่านั้นและหากมันเซาซีมากให้แกล้งโยนของลงไปชิ้นเล็กๆยิ่งดีแล้วบอกว่าทำของตกขอให้ช่วยหาให้ที ผมเคยเจอครั้งหนึ่งตอนนั่งห้างดักยิงกวางมีคนจากในหมู่บ้านมาร้องเรียกใต้ห้างบอกว่าคนทางบ้านป่วยหนักให้กลับไปดูใจผมก็เลยแกล้งโยนไฟแช็กลงไปบอกให้ช่วยหาให้ทีเจ้านั่นกลับชูไฟแช็กให้ดูมืดๆแบบนั้นหญ้าก็รกทำไมหาได้ไวนักผมก็เลยบอกให้ลองจุดไฟให้ทีปรากฏว่าจุดยังไงยังไงก็ไม่ติดนั่นแหละเสือสมิงมันจะลวงพลาลงไป หญิงสาวกลืนน้ำลายฝืดคอดังอึกดวงตาเหลือกลานเมื่อมองไปในป่าอันแสนจะเงียบเชียบวังเวงเรื่องแบบนี้เคยได้ยินพ่อเล่าให้ฟังเพลินๆไม่ได้ความรู้สึกพรั่นพรึงเช่นนี้มาก่อน แล้วที่พรานบอกว่ารู้จักหมู่บ้านนี้มาก่อนขอเล่าต่ออีกหน่อยสิคืนนี้ไหนๆก็ข่มตาหลับยากฉันว่าบรรยากาศมันแปลกๆชอบกลทำไมดึกขนาดนี้ชาวบ้านยังไม่หลับไม่นอนหรือว่าจะมีงานบุญพรุ่งนี้ก็เลยต้องเตรียมข้าวของกันข้ามคืน หญิงสาวเลื่อนตัวเข้ามานั่งชิดจนในที่สุดก็ยอมเข้ามาอิงแอบพรานหนุ่มใหญ่แค่อาถรรพ์ป่าเพียงผิวเผินยังทำให้ขวัญผวาไปได้ไม่น้อย เมื่อยี่สิบปีก่อนน่ะผมได้มาพบหมู่บ้านเนี่ยโดยบังเอิญเพราะได้ช่วยผู้หญิงสาวคนหนึ่งเอาไว้ผมอาสาพาเธอไปส่งที่หมู่บ้านแต่ทางเข้ามันลี้ลับมากเดินกันทั้งวันมาถึงเอากลางคืนผู้คนในหมู่บ้านจะจุดใต้สว่างมากแบบนี้แหละหญิงสาวคนนั้นก็บอกว่าจะสว่างแบบนี้ก็ต่อเมื่อมีคนต่างถิ่นเข้ามาพวกชาวบ้านจะช่วยกันค้นหาแต่เธอจะช่วยปิดบังผมไว้พอรุ่งเช้าป่าเปิดแล้วผมจึงจะออกไปได้ ผมเข้าใจว่าชาวบ้านไม่ต้อนรับคนต่างถิ่นเลยหลบเข้าไปขัดห้างนอนบนต้นไม้ชาวบ้านหาผมทั้งคืนเลยครับแต่หาไม่เจอรอจนสว่างจึงลงจากต้นไม้แต่ก็ไม่พบเจอคนนั้นอีกแล้ว ผมเพียรตามหาผู้หญิงที่เอาหัวใจของผมไปครองอีกหลายวันจนเธอยอมออกมาพบเองเธอหนักใจมากเรื่องของผมเพราะตามกฎของในบ้านห้ามลูกบ้านพบกับคนต่างถิ่นกฎย่อมศักดิ์สิทธิ์เสมอผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ แต่หัวใจของผมสิมันร่ำร้องจะพบหน้าให้ได้และเธอเองก็เริ่มมีใจให้เช่นกันในที่สุดก็ได้คบหากันฉันคนรักถึงขนาดจะหนีตามกันไป วันสุดท้ายที่เราต้องตัดใจล่ำลากันน่ะคนของในบ้านได้บุกมาถึงหนึ่งในนั้นเป็นลูกชายของนายบ้านพอมันมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงจะฆ่าฟันท่าเดียวมีดดาบหอกยาวมีครบมือคนรักของผมพยายามถ่วงเวลาให้ผมหนีไปจึงถูกฟันล้มลงต่อหน้าต่อตา เว้นระยะพูดคล้ายจะหายใจหอบแพทส่งเหล้าที่เหลือให้ดื่มจนหมดขวดรู้สึกว่าพรานพลสมัยหนุ่มไม่ใช่ย่อยเรื่องเจ้าชู้หน้าตาตอนนี้ยังเหลือเขาไม่น้อย แล้วไงต่อคะฉันคิดว่าพรานคงไม่ได้ออกมาได้ง่ายๆแน่โดยไม่มีการสูญเสีย เรื่องเหล่านี้ทำให้เธอลืมความเหน็บหนาวไปชั่วขณะคนเล่าเองเอามือลูบคางที่อุดมไปด้วยหนวดเครา ใช่ครับกว่าจะออกมาได้ต้องแลกด้วยเลือดด้วยเนื้อผมใช้ชั้นเชิงพรานหลบหนีออกมาเพราะคนเดียวมีหรือจะสู้คนเยอะกว่าได้ซึ่งแน่นอนพวกมันไม่มีทางปล่อยผมรอดไปได้ง่ายๆแม้พวกมันจะเลียนเสียงนกเสียงสัตว์กูตอบกันไปมาหาทางล้อมทำเราก็ว่าผมเป็นสัตว์ถูกตามล่าแต่ผมซุ่มบนต้นไม้อยู่บนที่สูงตลอดแล้วเล็งยิงไปทีละคน อย่างไรเสียปืนก็เป็นเครื่องทุ่นแรงประหารได้ในระยะไกล คมมีดคมหอกคมดาบไม่อาจจะดื่มเลือดคนต่างถิ่นอย่างผมได้อย่าหาว่าคุยโตเลยครับผมฆ่าพวกมันทั้งหมดรวมทั้งเจ้าลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านที่ผมลงไปดวลมีดตัวต่อตัวมันพลาดท่าให้ผมแทงที่หน้าท้องลงไปดิ้นร้องโอดโอยผมลงไปใช้หัวเข่ากดอกแล้วก็ใช้มีดค่อยๆเชือดคอตัดเส้นเลือดใหญ่ให้เลือดทะลักออกมาเป็นน้ำสภาพตอนใกล้สิ้นใจน่ะดิ้นเหมือนไก่ร้องเสียงดังออกออกไม่กี่อึดใจก็แน่นิ่งตายอย่างทรมานผมมองอย่างสะใจมันช่างสาสมนัก เธอรู้สึกเหมือนฟังฆาตกรต่อเนื่องบรรยายฉากฆาตกรรมแต่มันก็มีที่มาที่ไปในเมื่อคนรักของเขาถูกฆ่าตายต่อหน้าคงจะแค้นมากจึงลงมืออย่างโหดเหี้ยม แพทรู้สึกใจเต้นจะเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งขึ้นมาขู่เด็กสาวอย่างเธอก็ขอฟังเพื่อฆ่าเวลาดีกว่าไม่มีอะไรจะฟังต้องนั่งแกล่วอยู่บนนี้จนกว่าจะถึงเช้า เสียใจด้วยนะคะที่เสียคนรักไป ว่าแต่เธอชื่ออะไรล่ะสาวชาวป่าคนนั้นน่ะ เธอชื่อทองดีป้าทองดีหญิงสาวอุทานเสียงดังตกใจอะไรทำไมต้องเสียงดังด้วยเปล่าค่ะเผอิญฉันมีคนรู้จักชื่อทองดีเหมือนกัน แพทต้องกลบเกลื่อนสีหน้าภาวนาขออย่าให้เป็นคนเดียวกันที่พบเจอในตอนหัวค่ำเลย หลังจากนั้นพรานพลไม่อาจจะพบเจอทางเข้าหมู่บ้านลึกลับแห่งนั้นได้อีกอาจจะด้วยไม่มีแม่สาวคู่รักคอยเปิดทางให้อีกแล้ว หลายปีต่อมาได้รับการว่าจ้างจากนายทุนนักธุรกิจที่มีรสนิยมเกมล่าสัตว์ชื่อนายอาทรเป็นคนที่มีฝีมือยิงปืนพอใช้แต่นิสัยห่ามพอตัวไม่สนธรรมเนียมพรานเจอสัตว์อะไรยิงดะไปหมดไม่สนใจว่าจะกินได้หรือไม่ได้ ครั้งหนึ่งได้ยิงกวางตั้งท้องสัตว์ที่อยู่ในภาวะเช่นนี้พรานเขาถือกันห้ามล่านิ้วมือมันเผลอลั่นไกไปเองโทษทีพรานฉันมันมือไวไปหน่อยเป็นคำพูดที่ไม่ได้แสดงความสำนึกผิดเอาเลยพรานพลได้แต่เก็บความอัดอั้นไม่กล้าตำหนิผู้เป็นนายจ้างด้วยหวังให้เขารับเข้าทำงานเพราะเบื่อหน่ายชีวิตพรานป่าเต็มที อีกครั้งหนึ่งบนห้างส่องสัตว์เหนือพื้นดินโป่งกระทิงเป้าหมายเกมการล่าของนายอาทรพรานพลทำหน้าที่ฉายไฟปรากฏเป็นกระทิงแม่ลูกอ่อนลูกน้อยของมันเพิ่งคลอดจึงเดินไม่สู้จะไหวนักพรานบอกห้ามยิงแต่ช้าไปแล้ว เปรี้ยง เสียงไรเฟิลดังสนั่นป่าลูกวัวล้มพับแทบหักครึ่งท่อนดับชีพลงขณะที่นางแม่โก่งคอร้องลั่นอย่างสุดแสนจะเจ็บปวด เปรี้ยง ประกายไฟจากปากกระบอกคำรามตามมาอีกนัดหักกระดูกขาหลังนางกระทิงแต่ยังเขยกด้วยสามขาเอาตัวรอดไปได้ จากรัศมีการยิงเสียงคำรามของมันดังลั่นป่าอย่างโกรธแค้นไปรอบๆห้าง ไอ้คนใจโชดข้าขอสาปแช่งให้พวกแกและลูกหลานของแกต้องตายอย่างทรมานตายในสภาพเดียวกับที่ทำกับชีวิตผู้อื่นฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะด้วยความเคืองแค้นเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสทั้งสองคนนั่งกอดปืนตัวสั่นเทาไม่รู้ว่าตนเองกำลังเผชิญหน้ากับอะไรกันแน่ พอสิ้นเสียงลึกลับป่าก็แตกครืนเพียงอึดใจจึงมองออกมามันคือฝูงลิงป่ามากมายวิ่งกรูเข้ามาทำท่าจะขึ้นห้างแต่ถูกมีดอาคมที่ปักฝากธรณีไว้สกัดไว้ได้พวกมันหาทางปีนขึ้นต้นไม้อีกต้นที่มีกิ่งก้านประสานเชื่อมต่อมายังต้นที่คนขัดห้างเอาไว้ ทั้งสองต้องช่วยกันระดมยิงกันจนกระสุนหมดนับร้อยนัดตัวที่โดนกระสุนกลายเป็นใบไม้ร่วงหาได้มีเลือดเนื้อมันเหมือนคนทั้งสองเพ้อคลั่งยิงใบไม้ในป่าพรานตกตะลึงลดปืนลงพอตั้งสติได้ร้องบอกนายอาทรให้หยุดยิงจะต้องขนเอากระสุนมาสักเท่าไหร่จึงจะพอ และแล้วก็มีลิงปีนมาถึงที่ห้างได้สำเร็จพวกมันถลายตัวลงมาจากด้านบนรูปร่างของมันใหญ่เกือบเท่าคนหน้าผากลาดกรอบตาลึกดวงตาดำเล็กมีความวาวรอด คนหนึ่งใช้พานท้ายปืนไล่หวดอีกคนใช้มีดเดินป่าต่อสู้โรมรันนายอาทรถูกกัดเข้าที่ขาเป็นแผลฉกรรจ์และแผลใหญ่น้อยตามร่างกาย แม้สรุปเหตุร้ายในครั้งนั้นสองนายบ่าวจะรอดมาได้เพราะอาทิตย์วันใหม่ขึ้นเสียก่อนทำให้ต้องเลิกเข้าป่าล่าสัตว์ตลอดชีวิตนายอาทรต้องกลายเป็นคนเดินขากระเพลกต้องใช้ไม้เท้าค้ำโดยมีพรานพลคอยช่วยประคองเวลาเดินไปในที่ลำบาก แพทนิ่งฟังรู้สึกขนแขนลุกชันเรื่องราวถูกนำมาปะติดปะต่อคุณพ่อของอารันเป็นคนขาพิการหรือจะเป็นด้วยเหตุนี้ เวลาบนนาฬิกาข้อมือบอกเวลาเที่ยงคืนเหมือนสัญญาณระงับการสนทนาเพียงมองลงไปในหมู่บ้านข้างล่างโดยไม่ต้องพิจารณามากก็รู้ด้วยประสบการณ์พรานป่าว่ามันคืออะไรบวยการจะบอกพรานแกต้องการให้เธอเห็นด้วยตนเอง จะอย่างไรคืนนี้ต้องสู้จนสุดชีวิตเพื่อปกป้องคนให้ได้แม่หนูคนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ตนเองกับนายได้กระทำไว้ในอดีตเธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นจึงต้องมารับกรรมที่ไม่ได้ก่อไว้ แพทเลื่อนสายตาลงไปมันจ้องจะมองลงไปที่ลานกลางหมู่บ้านโดยเฉพาะกระทะใบใหญ่ที่ชายฉกรรจ์สองคนผู้มีใบหน้าดุดันเปลือยแผ่นอกอวดเนื้อเป็นมัดๆช่วยกันบรรจงทำกันอย่างสุดฝีมือ คนทางนี้ได้แต่พึมพำเบาๆอยากรู้ใช้เนื้ออะไรทำทำไมกลิ่นมันถึงได้หอมหวนขจรขจายให้ความรู้สึกโอชารสได้ถึงเพียงนี้ถ้าเป็นไปได้อยากจะลงไปนั่งผิงไฟและขออาหารพวกนั้นมาซดให้คลายจากความหนาวเสียเหลือเกิน ต่อมามีแสงคบใต้ของชาวบ้านกลุ่มใหญ่มุ่งมาด้านนี้แสงสว่างราวกับกลางวันมีทั้งคนหนุ่มคนแก่พอมาถึงก็สอบถามชายทั้งสองคนน้ำเสียงที่พูดจากันดังห้าวๆทั้งสองคนบนต้นไม้รู้สึกแปลกใจทำไมฟังได้ชัดนักหรืออาจจะเป็นเพราะเป็นเวลากลางคืนมันเงียบจับใจความได้ว่าขอให้เร่งไฟทำอาหารให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนแม่เจ้าจะฉลองชัยที่ได้ล้างแค้นศัตรู จากนั้นก็มีคนขี่ช้างเข้ามาหลายเชือกงวงของมันรัดฟืนท่อนใหญ่แล้วเหวี่ยงลงไปกองสุมเพื่อรอใช้เป็นเชื้อเพลิงพรานพลตกตะลึงเหมือนจะรู้คำตอบแล้วมือมืดที่ทุบตนเองจนสลบเหมือดอาจไม่ใช่คนอย่างที่คิดไว้เลือดกำเดามันพาไหลอีกความมืดทำให้หญิงสาวไม่ทันเห็นอาการทุรนทุรายของพรานดวงตามืดมัวไปทุกทีจนต้องขอยาระงับปวดมาอีกคราวนี้แทบไม่นับเม็ดที่กรอกลงปาก บัดนี้ในหมู่บ้านผู้คนมาเพิ่มมากขึ้นทุกทีแต่ละคนถือคบใต้มาด้วยทำให้แสงสว่างราวกับกลางวันสีหน้าขึงขังด้วยอาการกระเฮี้ยนกระหือรือแล้วเปิดทางให้ในบ้าน ชายชราสวมเสื้อผ้าฝ้ายย้อมดินนุ่งโจงกระเบนดวงตาคู่นั้นเหมือนเสือร้ายที่ถูกพรานยิงบาดเจ็บรอวันชำระแค้น แพทต้องทำตัวห่อลีบด้วยความกลัวหลบอยู่ด้านหลังต้นไม้หัวใจกำลังเต้นตูมตามหวังพุ่มใบบังจะช่วยให้คลาดสายตาจากเจ้าถิ่นพวกนี้ไปได้โชคดีที่เด็กผู้หญิงไม่ได้บอกใครที่เห็นคนต่างถิ่นแอบซุ่มอยู่บนต้นไม้ไม่เช่นนั้นจะต้องถูกจับได้แน่แต่ละคนทำท่าขึงขังราวกับมีศัตรูต่างถิ่นบุกรุกเข้ามาโทษสถานเดียวคือช่วยกันเข่นฆ่าให้อาสันน้ำเสียงดังฉะฉานของตาแก่ดังขึ้นมาจนถึงข้างบน แม่เจ้าได้สั่งความมาตั้งแต่หัวค่ำศัตรูได้เข้ามาในถิ่นของเราแล้วพวกสูเจ้าจะต้องไม่ปล่อยให้มันรอดไปได้อีกเป็นครั้งที่สอง ใช่เลยพ่อเฒ่าพวกเราจะต้องเด็ดหัวพวกมันเอามาสังเวยแด่แม่เจ้า ชายฉกรรจ์ที่ทำหน้าที่คุมกระทะได้ล้วงมือลงไปจับเส้นผมของมนุษย์ที่ถูกต้มในน้ำเดือดขึ้นมาชูให้ทุกคนดูบัดนี้ผิวหนังหลุดร่อนจากกะโหลกไปบางส่วนลูกตาหลุดออกมาจากเบ้าห้อยย้อย คนบนต้นไม้ที่จ้องมองลงมาตาแทบไม่กระพริบจนเกือบจะกรีดร้องออกมาลุงพลคว้าเอาไว้ได้อุบปากไว้แน่นป้องกันไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกไปน้ำตามันไหลพรากเธอจำเพื่อนได้แน่หนึ่งในนั้นคือแยมส่วนอีกหนึ่งก็คือปรีดาอย่างแน่นอนส่วนร่างกายคงถูกสับเป็นชิ้นๆต้มเปื่อยอยู่ในกระทะ นายบ้านหันไปมองที่เรือนหลังใหญ่ด้วยสายตาอันเต็มไปด้วยความยำเกรงที่ลานดินได้ปักคบไฟไว้เป็นทางถึงบันไดมีนางบริวารห่มสบายร่างอรชรใบหน้างามกิริยาชดช้อยยามถือพานเดินขึ้นเรือนเป็นค่าช่วงใช้ไม่ได้ขาด ที่ประทับของนางผู้เป็นใหญ่เหนือผืนป่าทั้งหมดข้างบนมีความสว่างเรืองรองมาก บ่งบอกถึงบุญญาบารมีอยู่เหนือกว่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าผีน้ำภูตพรายทั้งมวล แล้วทั้งหมดก็เคลื่อนพลพร้อมด้วยอาวุธครบมือมุ่งหน้าออกสู่แนวป่าเพื่อค้นหาศัตรูปล่อยทิ้งหมู่บ้านให้ร้างไปชั่วขณะลุงพลถอนหายใจแรงค่อยคลายมือจากปากของแพทมีดที่ปักดินฝากธรณีไว้อำนาจศักดิ์สิทธิ์ช่วยบดบังทำให้ศัตรูมองไม่เห็นที่คอสวมประคำและรูปสลักลอยองค์ของฤาษีที่ตนนับถือบูชานับตั้งแต่เลิกอาชีพพรานแกถือสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์อีกเลย นายอาทรเป็นคนมีอริมากเวลาเดินทางหลายครั้งที่ถูกมือปืนไล่ล่าตามมากระหน่ำยิงด้วยอาวุธสงครามนานาชนิดคนขับรถยังสามารถพานายรอดมาได้ทุกครั้งแต่ครั้งนี้ได้ทำผิดสัตยาบันที่ฆ่าลิงป่าเพื่อปกป้องลูกชายของนายอาถรรพ์ป่าจึงเล่นงานได้ในทันที หวังว่าจะถ่วงเวลาได้จนถึงสว่างผมหาทางพาคุณออกไปจากป่าได้แน่ไม่ต้องกังวล แล้วถ้าพวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ล่ะแล้วแล้วถ้าหาก เสียงพูดปนสะอื้นของเธอสะดุดเป็นพักๆด้วยความรู้สึกราวกับตกอยู่ในฝันร้าย ถ้าหากเช้าแล้วยังออกจากป่าไม่ได้เราจะทำยังไงฉันจำได้นะเราเดินมาจากถนนไม่ไกลที่ทำการอุทยานก็ไม่ได้ไกลมากแต่ดูตอนนี้สิต้นไม้แต่ละต้นสูงใหญ่เหมือนอยู่ในป่าดงดิบที่อยู่ลึกที่สุดจะต้องใช้เวลาอีกกี่วันถึงจะออกไปได้ หญิงสาวคล้ายจะสติหลุดไปแล้วหนุ่มใหญ่จะใช้การโอบกอดเพื่อปลอบโยนแพทมีใบหน้าที่งดงามเช่นเดียวกับทองดีอดีตคนรักของตนเองแต่เธอใช้มือดันออกไปเพราะรู้เท่าทันเชิงของหนุ่มรุ่นใหญ่แววตาที่มีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจนั้นทำให้รู้ว่าเป็นความคิดเพ้อฝันไปเองในเมื่อเธอคนนี้ไม่ใช่นางไม้ตนนั้น พระจันทร์ลอยดวงทอแสงสุขสกาวได้โคจรเปลี่ยนองศากับพื้นโลกความเงียบงันได้กลับคืนมาอีกครั้งหากแต่หัวใจของคนกำลังตื่นโตมด้วยความหวาดกลัวภัยจะมาถึงแพทนั่งแทบไม่ติดเอาแต่มองเวลาบนนาฬิกาข้อมือที่เพิ่งจะผ่านตีหนึ่งอีกห้าชั่วโมงกว่าจะเช้า ขณะที่อีกคนนั่งหลังพิงต้นไม้หายใจหอบยาวอย่างอ่อนระหยโรยแรงเต็มทีเมื่อมองท้องฟ้าไม่เห็นแสงอะไรอีกเลยริมฝีปากคล้ายชิมรสชาติทองแดงมันฝาดมันขมสิ้นดีโชคดีที่มือป่ายไปโดนร่างของหญิงสาวผู้ร่วมชะตากรรมทำให้ยิ้มได้ใช่แล้วเธอคือนางไม้ของเขานั่นเอง แพทเธออยู่ไหน น้ำเสียงของชายหนุ่มดังแว่วมาในยามราตรีทำให้เจ้าของชื่อตาลุกรีบหันไปมองหาเจ้าของน้ำเสียง อาลานเขากำลังมาทางนี้อย่าอย่าขานออกไปลุงพลส่องเสียงแหบพร่าร้องห้ามคว้าแขนได้แต่ถูกสะบัดหลุดสภาพปางตายของแกเกินจะยื้อหญิงสาวเอาไว้ได้ทำท่าจะปีนลงจากห้างไม่ฟังอีราค่าอีรมจะแล่นลงไปท่าเดียวทั้งที่เขาเตือนแล้วแต่ลงไปไม่ได้เพราะลูกทอยถูกมนต์กำบังตาเอาไว้ทำได้แค่งุ่นง่านไปมาบนห้างความสูงจากห้างกับพื้นไม่ใช่น้อยเลยขืนโดดลงไปได้แข้งขาหัก ชายหนุ่มผิวขาวบางเสื้อผ้าเปรอะเลอะไปด้วยเลือดสภาพเดิมที่เห็นในตอนหัวค่ำได้เดินมาถึงใจกลางลานบ้านที่ร้างไร้ผู้คนพบเพียงกระทะใบใหญ่กำลังเดือดปุดฟืนไฟลุกโหมราวกับนรกกระทะทองแดง ไอ้น้ำเดือดเป็นม่านมัวไม่อาจจะมองเห็นได้ว่าอะไรที่กำลังถูกต้มสิ่งที่สัมผัสได้คือกลิ่นหอมของเนื้ออันโอชารสทำให้เกิดน้ำลายสอขึ้นมาด้วยกำลังอ่อนระหยโรยแรงเพราะเดินหลงในป่ามาหลายชั่วโมงจนมาพบเจอหมู่บ้านกลางป่ามาพบอาหารเข้าก็มีอาการหิวโหยทันทีเพียงแต่ไม่กล้าฉกฉวยเอามากินเองจะมองหาผู้คนร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่เห็นมีใคร อาลานฉันอยู่ทางนี้แพทตะโกนออกไปสุดเสียงเขากำลังเข้ามาในหมู่บ้านของพวกกินคนแพทเธออยู่ที่ไหนชายหนุ่มรีบแล่นมาตามเสียงแต่ยังคลำที่มาของเสียงไม่ได้เพราะอำนาจของปู่ฤาษีที่พรานอาราธนาให้มาช่วยกำบังตาจากศัตรูแต่เสียงของคนบนนี้ช่วยนำทางทำให้ติดตามมาถึงโดยต้องเดินข้ามลำห้วยซึ่งไม่มีปัญหาในยามแล้งมันเหลือเพียงดอนทรายเตี้ยๆทำหน้าที่แบ่งอาณาเขตของหมู่บ้านกับป่า พอตกอยู่ในภาวะคับขันหากคนข้างบนลงไปถึงตอนนั้นพวกศัตรูมันจะมาล้อมต้นไม้ที่ขัดห้างเอาไว้หมดโอกาสจะหนีได้